Stick, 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 let it.
กางแขนนะคะแล้วตะครุบเท้า กางแขนตะครุบเท้า แขนจะต้องแข็งๆนะคะ ไม่สะบัดข้อค่ะนะคะ ไม่สะบัดข้อศอกนะคะ เดี๋ยวข้อต่อพัง แล้วก็ไม่ได้กล้ามเนื้อด้วยนะคะ แขนแข็งๆตะครุบเท้าตัวเองนะคะ เท้าพยายามขึ้นมาถึงเกือบแตะก้นเลยนะคะ เท้าขึ้นมาแบบสูงๆไม่เตี้ย หลังอย่าค่อมนะคะ หลังไม่ค่อม หลังยืดตรง แขนยืดตรง แล้วเท้าเตะสูงตะครุบเท้าตัวเองนะคะหลักการไม่มีอะไรมาก หลังตรง เท้าเตะให้เกือบถึงก้น แล้วมือแข็งๆตะครุบเท้าไป ตะครุบเท้า อ้าว ฮุบ แขนชูสูงสุดแล้วตะครุบเท้า 1 นาที เรื่อยๆ ยืนใกล้กระจกไม่ได้นะคะเนี่ยเพราะแขนยาว ไปเรื่อยๆ kick back kick back เท้าเกือบโดนก้นนะคะ ไปเรื่อยๆ เล่นท่านี้นะคะ พวกไหล่ติดก็จะหายนะคะ ไหล่จะไม่ติด บางคนนี่ชูมือประกบกันส่วนบนไม่ได้อะอย่างเงี้ยค่ะประกบไม่ได้ติดเขาเรียกไหล่ติดนะคะ พวกนี้ต้องยืดกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวจะพายืดตอนจบ พยายามใช้ทุกส่วน